ต้นสนนี่มันสูงมากเลย อุ้ยสวยมากเลย เดี๋ยวไหนดูดิ
นี่กาแฟมีอยู่ตรงนี้ นี่เมนูกาแฟ
ลาเต้ลาเต้ดีกว่า
พ่อลาเต้แมวอะไร
อ่า ชีวิตนี่มัน ขอ slow life สักวันเนอะ อ่า นี่คันเร่งนี่ มันไม่ได้บิดเหมือนมอไซค์นะ นี่
อันนี้เหรอมันเป็นไงครับ
เออ
มีขึ้นเด้งเหรอ
คันเนี้ย เหมือนเหมือนเจ็ตสกีอ่ะ อืม โอ้โห อ่าเอาละมีคนมาเสิร์ฟแล้วเนี่ย
เตรียมเสิร์ฟดิพ่อเอามา
เออ
เลิศเกิน
วางสวยๆ
อ่า
อืม โต๊ะก็ พังแล้วเนี่ย
พี่ลืมเอาไอ้นั่นปั่นมาไปเอาหลอดปั่นดิ
แต่ว่า เราดูกัน ทางไหนทางไหน
อันไหน อันไหนเป็นอันไหนวะ
อันเนี้ยลาเต้
เออเออใช่
อ๋อนี่เข้มๆเนี่ยอันนี้เอสเปรสโซ่นี่ของแม่อ่ะต้องไปเสิร์ฟหน่อยบริการหน่อย จะหาว่าเรา เสิร์ฟหน่อยนี่
เขาจัดแก้วสวยนะมีดอกไม้ด้วยอะ
เออ เออ อันนี้อันนี้ของพ่อแม่แม่นี่เกรงใจ เดี๋ยวชักคืน
เออลองกินอันนี้เอาอะ ถ้าบอกอันนั้นขมมัน
ไหนลองสิ
อย่างขมจัดอะ
อันเนี้ยมันจะออกขมขมนิดนิดนึง
ติดลิ้น
มันจะ
คล้ายกัน
เออแต่ว่ามันจะขมแบบมีกลิ่นไม่ไหม้ เออ
โอ้ยโอ้เอากินน่ารักอะ
เออ
น้องลองแตะชิมปะ
นี่มหาลัยปีหนึ่งอ่ะมันก็เหมาะแล้วล่ะมันไม่ใช่แบบนอกใช่ไหมล่ะยังเฟรชชี่
มันต้องทำงานก่อน
อืมอืม
ทำงานปุ๊บอะจะอยากกินเลย น้องปะ เดี๋ยวค่อยเดินไปตรงอ่างเก็บน้ำใส่
<laughs> สบายจริง
คือชิวไปปะ
<laughs> ไอ้ไอ้แกว่งๆนี่ไม่ไรหรอก คือมันจะตก
น้องเบอร์อะ
นอนตัวตรงเป็น
เบอร์หน้าพี่แปลกๆหน้าพี่ไม่เหมือนพี่เลย โทรศัพท์
<laughs> ลุกไม่ขึ้นอีกเอาเอา
แต่ถ้ามากางเต็นท์นี่แมลงเพียบเลยนะ
ถ้าเป็นหน้าหนาวหนาวมันก็คงไม่มีอะมั้ง ตาสว่างถึงพรุ่งนี้เลย นี่ไงเขาก็มีปลั๊กไฟให้นะเวลาคนมากางเต็นท์นี่ไงใช่ไหม
เนี่ยถ่ายร่องไฟร่องยาวๆอย่างเงี้ยมันไม่สวย
นี่ไงเนี่ย
อ๋อ
เขามีปลั๊กไฟ
ไม่เห็นหน้าแม่สักนิด นั่งนั่ง นับเออ เออ งั้นแหละน้อง เออ สุดยอด นี่มีเป็ดด้วย
ไหนเป็ด เออ
ของใครคะ
เงียบดีมากเลย
เดี๋ยวโอนตีภูเขาไฟ
ที่สำคัญฝนไม่ตก
ทำแบบ ทำแบบ
เจ๊ลองกระโดดดิให้น้องกระโดด
เอ้ย
คอยเป็นเส้นเอ็นเลย เมื่อกี้
ดู ไปมหาลัยได้ สองเดือนน่ะ เรียนหนัก ผมเปลี่ยนสีเลย <laughs> อ้าว โอ้โห เป็ดไปไหนเนี่ย รอก่อนเป็ดเนี่ย โอ้โห ผมมีอยู่ห้าตัวเนี่ย หมูปลาก็มี เป็ดก็มี เมื่อกี้เพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาอยู่นะ โอ้ย ใจร้ายมากเลย โอ้น้ำใสเลย แสดงว่าฝนมันก็ไม่ค่อยตกอ่ะนะ แถบเนี่ยดูน้ำมัน ถ้าน้ำเต็มนี่ก็คงจะสวยไม่น้อยเลยเนี่ย มันไม่เหมือนกับ จะบอกว่ามัน เป็นทางสู่ภาคใต้นะ แต่มันเหมือนทางเหนือมากกว่า อืม บรรยากาศมัน มีภูเขาลดหลั่น โอ้ เรือนี้ก็คงใช้ไม่ได้แล้วล่ะ เออ ไอ้สามลำนี้พอลุ้น อืม คงต้อง รอให้น้ำเยอะกว่านี้นะ ต้นอะไรเนี่ย มัน ต้นอะไร สาบเสือเหรอ ใช่ไหมอันนี้มันคล้ายแต่ไม่ใช่มั้งไม่ใช่มีบริการกางเต็นท์เนี่ยตรงนี้ก็มี ครอบครัวหลายครอบครัวเนี่ยมากางเต็นท์ อ่าตรงนี้ เป็นโต๊ะนั่งของใครเนี่ย อ่า อืม อ่ะ บรรยากาศดี วางนี้เลย
ถ้ามันลมมามันน้องมันเราตัว ไม่รู้มันกว้างขนาดไหน
ถ้ามันถ้ามันไม่แข็งแรง
มันเป็นแพนะเนี่ย เนี่ยมันเป็นแพ นี่ไง กางเต็นท์ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีมีมีประตูเดินเข้าด้วยเนี่ยตรงนั้นน่ะ เห็นไหม แล้วตรงนี้มันก็เป็นนอกชานไง เราก็จะมองนู่น แล้วตรงนี้ก็เป็นบันไดขึ้น นี่มีปลั๊กไฟ นี่ให้ใช้งาน นี่มีประตู เออ ห้องน้ำเขาก็โคตรเฟี้ยวเลยว่ะ เออ อ้าวนี่เขาต้องถอดรองเท้าเหรอ
อาจจะถอดนะ อาจจะไม่ ไม่ต้อง ไม่เปียก
เออพื้นไม่เปียกก็อาจจะตอนแบบ นักท่องเที่ยวเยอะๆหรือเปล่า เนี่ย เออห้องน้ำก็ดูดีสะอาดสะอ้านดี ฮะ เอา <laughs> ไอเนี่ย เออก็โอเคเลยนะสะดวกสบายดี ที่นี่ อ๋อตรงนี้เป็นที่จอดรถ อืม มีคนมากางเต็นท์อยู่เยอะอยู่เหมือนกันวันนี้ ต้องเรียกน้ำหนักไว้ให้ดี <laughs> ถือแก้วไปสองแก้วนะน้ำไม่เท่ากัน <laughs> น้ำไม่เท่ากัน เติมพลังสักซูดก่อน <laughs> ด้วยโอวัลตินภูเขาไฟ ไม่ถ้าอากาศแบบเนี้ยมันก็ไปตอนไหนก็ได้มันไม่ร้อนมาก ถ้าพูดถึงที่นี่เนาะมันมีความเป็นธรรมชาติที่สูงอะเนาะแต่ว่ามันก็มีความสะดวกสบายเนาะ ใช่ไหม
ห้องน้ำเขาดี
เออห้องน้ำก็ดี อืม
นะทำมีแบบที่ล้างจง
สะดวกสบายไหมเห็นไหมมีที่
อย่างนี้ก็
ล้างจาน
เอาของมาทำตรงนี้
ก็นี่ไงเขาก็ทำกันเนี่ย เออเขาก็ทำ
อ๋อเขาแบบว่ามาอยู่เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้เนาะ
อืมใช่บางทีเขาก็อยู่กันมันมันก็ไม่ไกลจากกรุงเทพใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมเขามา
แต่จากเราอะไกล
เออแต่เรามาจากพัทยาเนี่ยมันไกลพอสมควร
จากกรุงเทพอะไม่ไกลหรอก
อืม
อืมอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวดิเอาเอาเอาตั้งก่อนตั้งก่อนเอาเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวกันนะคะเอาหนึ่งสองสาม
ยังจะต้องนับ
เก่งอยู่นะเนี่ย
หักครึ่มลงมานี่ก็จบเลย
<laughs> ดูเสียงด้วย
น้ำหนักสองคนรวมกัน
ไม่เก่งเก่งว่ามันจะ
เสียงด้วยเมื่อกี้
อุ้ย
เหมือนจะพังอะ เสียงอืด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 อยู่
ทำน้ำหนักเกิน
ปะ
ไหนเอา
อืม จะได้ทิ้ง
ตรงตรงห้องน้ำเขาไม่มี
นี่ไงร้านเขาอยู่ อยู่ตรงจุดรับกาแฟ ถ้าหนูเลี้ยงหมาหนูก็ต้องเอามันมาด้วย
อืมลำบาก
เนี่ย หนูต้องซื้อรถเข็นอีก
ต้องหาโรงแรมที่
เพชรเป็นรีเออหาเข้าก็ไม่ได้
อืม อันนี้เขา เป็นร้านอาหารนะใช่ไหมอ่ะเนี่ย
เป็นแบบ feel แบบ
เมื่อก่อนแม่ก็มีนะไอ้ต้นนี้เนี่ยต้นโพเนี่ย
กางเต็นท์ปิดสบายอะ เพราะว่ามันมีไฟให้หมด
เออ
คนอยู่ที่นี่มีอาหารกินได้เลย
อ๋อ เขามีอะไรบ้าง
แต่ต้อง slow life ไง
อืม อ๋อมีร้านอาหารเลยนี่ อืม ไปนั่งโอ้ย ตอนเย็นๆเนี่ยบรรยากาศดีเลยทีเดียวนะเนี่ย